ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามแง่คิดมุมมองของคุณจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับว่าทำไมประเทศไทยเราควรจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน เอฟวัน ครับ
ฉายภาพเรื่องของรถยนต์ที่มีการแข่งขันกันให้ทราบก่อนนะครับคือรถยนต์ที่มีล้อปิดมีหลังคา มีอะไรเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยนะครับก็เป็นการแข่งขันในหลากหลายระดับก็จัดตั้งแต่ระดับโลกนะครับมีทั้งการแข่งขันระดับอาเซียนอะไรต่างๆก็ว่ากันไปแต่การแข่งขันรถยนต์สูตรหนึ่งฟอร์มูล่าวันเนี่ยนะครับที่เราเรียกกันว่า เอฟ วัน เนี่ย มันเป็นการแข่งขันระดับโลก
ครับ
คือไม่ใช่หมายความว่าอยู่ดีๆใครจะไปขับก็ได้นะมันถูก qualify หรือว่ามันการจัดเกรดการแข่งขันมาตั้งแต่ B A B C D อะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับจนกระทั่งเขาเข้าไปแข่งคราวนี้ท่านคงจะเห็นทั้งจากภาพยนตร์นะครับทั้งจากชื่อเสียงของ
ครับ
เอฟ วัน ฉายภาพแถวภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แถวบ้านเรานี่ก่อนนะครับ
ครับ
แถวบ้านเราเนี่ยมีไทยพม่าลาวมาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซียฟิลิปปินส์บรูไนมีสองประเทศที่จัดอยู่ในขณะนี้ก็คือสิงคโปร์
ครับ ครับ
และก็ที่ประเทศมาเลเซียที่มาเลเซียนี่ก็คือสนามเซปังเซอร์กิต
ครับ
ผมจำได้ว่าผมไปดูที่มาเลเซียเนี่ยเมื่อสิบกว่าปีตอนนั้นทีมปิโตนัส
ครับ
นะครับแล้วก็โอ้โหที่สิงคโปร์ก็มีทีมนักแข่งจากทั่วโลกสมัยก่อนชื่อดังมากที่สุดที่คนไทยและคนทั่วโลกรู้จักกันดีก็คือมิคาเอลชูมาเกอร์
ครับผม
ขับรถยนต์ม้าลำพองเฟอร์รารี่แต่หลังจากนั้นมันก็เปลี่ยนมือหมายถึงว่าตำแหน่งนะครับก็เปลี่ยนไปให้กับ
ครับ ครับ
Mercedes บ้างยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้บ้าง
ครับ
คราวนี้ถามว่า เอฟ วัน เนี่ยทำไมเมืองไทยจะต้องทำ
ครับ
คือเมืองไทยเนี่ยมันมีที่เที่ยวเยอะแยะมากมายแต่มันมีคำว่า low season
อืม
รัฐบาลก็เห็นอย่างนี้ครับว่าเอาถ้าอย่างนั้นเราทำสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นได้ไหมเช่นการจัดการแข่งขันสำคัญคอนเสิร์ตใหญ่ๆก็ปรากฏว่าเราไปพูดคุยกับผู้จัด
ครับ
นะครับการแข่งขันฟอร์มูล่าวันว่าถ้ามาจัดประเทศไทยเนี่ยทำได้ไหม